สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเอื้อยน้องที่ฮักแพง สู่ผู้สู่คนครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้าพ่อลุงมิตรที่แจน แฟนรายการพ่อใหญ่สีน้ำนี่แหละครับผมที่ฟังที่เบิ่งพ่อใหญ่สีน้ำติดตามมาตลอดครับ ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ดอกแต่มันซ่านะครับมันบ่คือเฮ็ดแนวอื่นเนาะอันนี้ มันเป็นรายการคล้ายกับว่ามันบ่กระโฉงกระเฉงบ่สาบสวย เบิ่งเย็นๆไปฟังเย็นๆไปคือน้ำเสาะไส้นี่แหละครับผม ให้ประโยชน์ในเรื่องครับเอ่อการดำรงชีพในการนะครับอยู่เป็นครอบครัวจังได๋สิมีความสุขจังได๋สิสนุกสนานจังได๋สิครับตุ่มพ่อตุ่มแม่ไปจังซั่นนะครับมีฮีตมีคองประเพณีนำมาเว้ามาคุย แต่ว่าก็ตามสไตล์ผมนั่นแหละครับคือส่วนมากผมที่เว้าเป็นตรงตวยเป็นกาบ เอ่อเป็นกรเป็นพญาเอามาบวกกันทั้งเทื่อก็เว้าปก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 ไป นะฮะอันนี้ก็ได้ มื้อนี้ผมสินำคำมัดแขนหรือว่าผูกแขนเนี่ย เอ่อมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะมานี่มาถึงผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่เฮามีโอกาสนะ ให้เจ้าของเฮือนเขาเจ้าชื่นอกชื่นใจมีโอกาสไปผูกแขนเวลาขึ้นบ้านใหม่เขาเจ้าเอิ้นเฮาไป เป็นเกียรติเป็นเกียรติให้เฮาไปเป็นเกียรติให้แน่พ่อใหญ่จังซั่นนะเจ้าของเฮือนเขาเจ้าก็สิมา แต่งผ้าขอกผ้าเข่าแล้วก็ครับสู่เขาเราควรแล้วก็ผูกแขนธรรมดาเนาะ ใส่คำนี้ ที่เหมาะสมเนี่ยนะ ยะถา วารีวาโหปูเลสัปปะการังนาคิยันติขอเชิญเอาขวัญเจ้าเฮือนเจ้าซ่านเจ้าบ้านเจ้าซองขวัญลูกเมียหลานเหลน มาสุขสำบายเด้อมานั่งอยู่เฮือนหลังสูงมาอยู่ห้องกว้างหลังไม้แอมปุ่งไม้มุงสังกะสี ทรัพย์สินไหลนองบ่ขาดคือนางน้ำน้องมูนาที่กินก็บ่บกจกก็บ่ได้ลง มีงัวก็ให้เจ้ามีงัวแม่ลายเด้อมีควายก็จะได้ควายเขาย่องให้เจ้าได้ข้องเก้ากำให้เจ้าได้เฮือนไหลค่ำเก้าหมื่นให้เจ้าได้เข้าล้านยืนมาเหี้ยให้ได้เมียสาวมานอนพางข้างเด้อให้ได้ลูกจ้างมาแต่งแรงแต่งง่ายตัวให้เจ้าได้ลูกชายหัวปีเป็นคนดีคนงามถึงขนาดละให้ได้บวชในศาสนาจัตตโลธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลังเด้อ ซ้ำนี่แหละครับผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่นะ อันนี้ หรือสิใส่อีกแบบหนึ่งสิทธิชัยโยชัยโยขอให้มีชัยชนะผ่าแพ้ข้าศึกศัตรู ผู้รักให้เอาเงินมาให้เจ้าเนื้อผู้ใหญ่ให้เอาสินมาบันปั่นเจ้าเนื้อเอ่อเพิ่นขายกุบให้เพิ่นแลนมาหอยเจ้าเนื้อเพิ่นนะครับอมเท้านางกะให้เพิ่นเนี่ยแลนมาสู่เจ้าเด้อนอนหลับให้ขอให้ได้เงินพันนอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้เจ้าได้ เรียกว่าค่ำแสนพุ่นละแปนมือมาให้เจ้าได้แก้วมณีโสดโทษหายไก่หายเสีย ทางใต้ให้มีคนมาซอยเหือทางเหนือให้มีคนมาซอยสร้างสองขอข้างให้มีผู้ซอยดอกไม้ดอกไม้ค่ำดอกไม้เงินในค่ำเจ้าเนื้ออุอะมุมะมูนมามหามูนมั่ง เพียงอ่าอยู่ดีไม่แห้งนะ อันนี้ครับอีกแบบหนึ่งเด้ นะขึ้นเฮือน มาที่นี่ครับเวลาไปแต่งงานบัด อันนี้ใช้ทั่วๆไปอันนี้ก็ ใส่แบบลักษณะว่า ขันเพิ่นว่าแต่งงานเวลาไปมีโอกาสไปผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้กลางๆให้ใส่คำนี้เด้อขันฟังแล้วบ่ชัดอยู่หน้าสี่ร้อยสามสิบหรือเท่าใดเนี่ยหนังสือมูลมั่งดังเดิมชุด เอ่อกฎอุบาทแต่ว่าอยู่ครับเรียกว่าหมวดผูกแขนอยู่หน้านั่นละ อันผูกแขนแต่งงานผู้หญิงผู้ชายเนี่ยใส่ว่าขันลังเทือว่าเอาไปหนึ่งมาสองให้เจ้าได้กองเงินกองเข้ามาสู่เด้อสองมาสามให้เจ้าได้สี่มือบอกนะครับเพิ่นมาทำการสมภารมีหลายหลากบุญลังครับหักน้ำมาให้เจ้าได้เป็นพญาจักรพรรดิราชแพ้โลกา เอ่อสามมาสี่สมบัติมีก็บ่อยให้ให้เจ้านี่ครับได้เล่าเขาครับเปลือกและก็ข้าวสารสี่มาหานะครับหามาหกให้เจ้าได้โยกขันเงินขันคำขึ้นเพียงแทน บ่ทุกข์ยากแค้นนะครับเพิ่นว่าชมพู่แดนในลุ่มฟ้าสาธุการเหมพานกับป้ากวางคนก้าวอ้างทั่วทั้งเมืองเด้อหกมาเจ็ดให้เจ้าได้เฮ็ดก็ได้กินบ่เฮ็ดก็ได้กินเด้อขันเจ็ดมาแปดนะเพิ่นว่า เอาแวดล้อมทุกๆไพ่ สร้างมาเด้อนะครับสร้างมาเจ้ากะคืนเข้า คอยขาเจ้ากะเต็มเฮือนเด้อ ปาได้เก้ามาสิบให้เจ้าได้ยีบขันค่ำขึ้นเพียงตาให้เจ้าได้เป็นพญาหน้าหมื่น คนส้มซืนทั่วทั้งเมืองเด้อเอาละให้เจ้านั่นหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเป็นผัวเมียฮักนะครับผัวฮักเมียแพงกันจนแก่เฒ่าตาบตัวเฒ่าผู้ละสิวนพิว่าผู้ละเออเพิ่นว่า เสียราคาจัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเทินนี่อันนี้ก็หมายความว่าย่ำแต่งงานใส่ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะครับ มันมีคำผูกแขน ขึ้นบ้านใหม่ อันอันนี้อยู่แถวนี่นะครับแถว ที่อย่างน้อแถวอันลงลงมาจากอันเนี้ย ทั้งทั้งใต้เนี่ยครับ มันอยู่ตรงกันข้ามกับมุกดาหารแต่ว่าบ่แม่นอันนี้เด้ เอ่อ มันเป็นบ้านนึงน้อยๆตะกี้เพิ่นว่าอีพอเราข้ามไปเฮ็ดหยังบุเพิ่นไปได้นำผู้เฒ่าผู้โถมานี่ก็อีกแบบนึงนี่ครับผมแต่ว่าก็จุดเดียวกันนะนะ เอออยู่ดีมีแห้งคือเก่าแหละนะครับเออ เงินหลังบักง่ายเพิ่นสิใส่สีสีอันนี้ สีสีวีวีวอนวอนพระดวงพรประเสริฐฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์อินปุนปั่นตกแต่งอิ่วกักแกงปุ่นชุยไส้มาเป็นเส้นเป็นพันล่ำเส้นงามล่ำเลิศฝ่ายแก้วเกิดมุ่งคุ้นปุนกันมาสามหอบมานั่งบายแขนเจ้าเน้อผูกแขนซ้ายให้ได้มือนางเด้อผูกแขนขวาให้เจ้าได้แสนอ่อนคำบัวพรพ่อแสนผูกแขนเท้าเท้าจักได้เป็นพญาผูกแขนพ่อหน้าพ่อหน้าจักได้เป็นขุนผู้องอาจผูกแขนอำมาตย์ท่านจักได้นั่งเมืองด้านใต้ก็มีคนมาซอยเหือด้านเหนือก็ขอให้มีผู้มาซอยสร้างสองขอข้างก็ให้ผู้มีใส่ซอยเจ้าดอกไม้เงินดอกไม้ค่ำเด้อนะเพิ่นว่าเออรับก็ได้หมื่นตื่นได้แสนแบนมือไปได้แหวนค่าล้านออกนอกบ้านก็ให้เจ้าลมแต่ขุมเงินขุมค่ำเด้ออุอะมุมะมุ่นมั่งเพียงเนี่ย เนี่ยอันหนึ่งเด้อีกแบบหนึ่งนะครับ เลือกเอาที่ผมว่ามานี่มันหลายบทที่ผมเว้าเรื่องยาวๆอยู่เด้ลางคนสั้นๆบ่มีพอใหญ่มีสั้นๆจดปัดก็มีครับเออแต่ว่าอันนี้ผมเอาเรื่องอ่าอยู่ที่ต่างๆคือมันบ่คือกันใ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 นพื้นเพบางมองก็สินิยมใส่คำผูกแขนคนป่วยนี่ค่ะบ่คือกันนะครับคันแถวมานี่แถวศรีสงครามเนี่ย เขามานี่มาต่อใส่อันนี้อีหยังนี่ศรีสงครามแล้วเขามาอีหยังน้อเน่าเน่าว่าออกมานี่แถวๆนี่พอดีใส่อันนี้เด้ครับคนป่วยไปฟังเพิ่งมาเด้อคนเอ้ยสามสิบคนให้มาเฮาเก้าสิบคนให้มาโฮมฝนตกอย่าลุงไปเอ่อฝนตกนี่ครับเพิ่นว่าอย่าไปหน้าขี้ไฟครัวกะจังครัวลุกแต่ป่ามาเฮือนเด้อลูกแต่สวนมาบ้านขี้ข้านก็นอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่ละกินข้าวผีให้เจ้าหากเด้อเชี่ยวหมากผีให้เจ้าค่ายซั่นเด้ให้เจ้าขึ้นมาได้ท้องเป่าให้เจ้ามากินข้าวกับกล้วยดอมอามากินข้าวกับปลาดอมปูใหญ่เพียงต่อก็อย่าหักสูงเพียงหลักก็อย่าให้คนอย่าให้มนคือตองอย่าให้หมองคือเท่าเพิ่นว่าอย่าให้เก่าเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าให้สั้นให้เจ้าใหญ่เพียงลุงให้เจ้าสูงเพียงฟ้าลางคนก็ว่าเพียงป้านะครับถ้าที่จริงแล้วเพิ่นว่าสูงเพียงฟ้า เออให้อยู่จำเริญครับนะสวัสดีนอนหลับเนี่ยก็ให้ได้เงินหมื่นคือเก่าละนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนี่ถึงบ่ขาดบ่ได้แบนมือไปได้แก้วมณีโสดโทษให้ก็อย่ามาพ่านม่านให้ก็อย่าได้มาขับเบียดให้เจ้าหายเสนียดจังไรเคราะห์ก็อย่าเห็นเข็นก็อย่าจุดได้พ่อให้เจ้าได้ครับเรียกว่าหายจากพยาธิโรคาให้เจ้ามีศักดานุภาพผาแพ้ข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จัตตโลธัมมาวัฏันตินะครับอันว่าธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละจงมีครับตลอดทุกวันเดือนปีข้าเทินเนี่ย อ่าทั้งนี้ได้ครับที่ฉันป่วยแถวสีสงครามแถวอย่างลงมานี่เนี่ย เอาละครับผมวันนี้ถ้ามีหยังอยากแนะนำนะครับรูปแบบรายการโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ ถึงผมนายศรีนามจันเพ็ญเด้อ เออ โทรไป วันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พญายนามเด้อ มือต่อไปจังว่าอีกเสี่ยวยังมาคุยผมไปอ่านเบิ่งซะก่อน ในจริงโทรศัพท์นะครับลูกหลานก็ติ๊กไว้ว่าอันใดแน่ผมจะตรวจเบิ่งอันใดมีก็จะเว้าสู่ฟัง อันใดบ่มีก็สิครับต้องปฏิเสธไปได้ครับบ่แม่นสิดูไปทุกอย่างทุกแนวได้ครับผม เอามื้อนี้เวลาเบิดอยู่ดีมีแฮงเด้อ สำบายดีสวัสดีครับ